โอเคนะครับผมกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านด้วยนะฮะยินดีต้อนรับสู่รายการ
โอเค
GHMgamer นะฮะวันนี้ก็มาอยู่กับเกม Garry's Mod นะฮะโหมด Murder นะโหมด Murder นะฮะก็คือโหมดเดี๋ยวผมจะอธิบายโหมดนี้ให้ก่อนนะฮะว่า
โหมด เมิดอะไร
ครับผม
มันจะมีโจรนะ Murder ฆาตกรนะฮะจะได้มีดนะฮะแต่มีดเอ้ยแล้วใครปิดไฟวะ
ไฟดับ
มีดเนี่ยมีด
ไอ้โดน
ฆาตกรนี่สามารถทำมีดตกได้นะฮะแล้วก็ฆาตกรสามารถโดนตำรวจฆ่าได้ตำรวจก็จะสุ่มหนึ่งคนนะหรือไม่ก็เป็นฮีโร่อะไรสักอย่างฮะที่ได้ปืนแล้วต้องหาฆาตกรให้เจอฮะแล้วก็เกิดยิงตำรวจยิงคนผิดอะฮะตำรวจยิงคนผิดปืนก็จะตกครับถ้าเกิดเป็น murder ภารกิจก็คือฆ่าให้หมดทุกคนแค่นั้นแหละฮะ
รองเท้าเก่าๆครับรองเท้าเก่า
เฮ้ยเรา
แต่มันจะสุ่มผู้เล่นด้วยนะฮะ
ได้ผมจากประสบการณ์ตำรวจของผมนะครับผมตอนนี้รู้สึกว่า
ๆรองเท้าเก่าๆครับรองเท้าเก่าๆรองเท้าเก่าๆครับผมรองเท้าเก่าๆครับ
กูไม่ไว้ใจคนเสื้อเฮียนี้ว่ะ
กูไม่ไว้ใจสักคนอ่ะตอนเนี้ย
โอเคครับก็ขอเปิดของผมบ้าง
เฮ้ยอย่ามากูอย่ามากู
เอา
เอ้ย
เฮ้ย
อะไร
รองเท้า
<laughs>
เฮ้ย
อะไรเนี่ย
ยิงผิดตัว
เฮ้ยได้ปืนแล้ว
ไม่ไม่ไม่ระเบิด no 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 no
โอ้ยเฮียเจอแล้วบาโวบาโว
no no no
บาโวบาโว
กูอย่ามา
เฮ้ยเอาลงวอนเอาลงวอนเอาลงวอน
บาโวบาโว
อย่ามากู
ปืนอยู่ไหนวะ
ปืนอยู่ไหนวะ
ปืนอยู่ไหน
ปืนอยู่ไหน
ระวังระวังระวัง
ปืนอยู่ไหนวะ
ปืนบางคนเก็บไปแล้ว
ปืนอยู่ไหนวะปืนอยู่ไหนวะ
บาโวบาโว
ปืนอยู่ไหนวะปืนอยู่ไหนวะ
วิ่งวิ่งวิ่ง
ไอ้เย้ยบาโว
ลองกดเลข
มีแต่ลูกกิ้งหมาดูดิมัน
โดนโดนโดน
ไปแล้วโอ้ย
หมา
เตอร์วิน
พี่บอลพี่บอล
โอ
เป็นไงโอ้โห
้ อะไรวะ
โอ้
ระดับนี้บอก
murder win ว่ะ
บางทีเราปืนไม่รู้ตัว
เลย เราเนียนตั้งแต่เปิดคลิปแล้วเนี่ย
โหอะไรวะ
เนี่ยเป็นไง
บางทีเรามีปืน
โอเค
เหี้ย อะไรเนี่ย
Mother win he is not blind for God
เดี๋ยวนะเป็นเหี้ยเลยทำไมกูต้องเป็น
พอ
กูไม่เข้าใจ
โอเค เริ่มเลย
ผมพาเด็ก
ใครเชื่อฟ้าใครเป็นชื่อ
ผม
ใครมันตามกูมาวะ
วิสกี้ ใครชื่อวิสกี้ใครถึงยิงปืนเอา
แหละ
นี่รองเท้าเก่าๆเอาไหมรองเท้าเก่า
โลลิ
เดี๋ยว
ตามล่าประชาชน
อ๋อรู้ แล้วใครเป็นรู้แล้วรู้แล้ว
ใครมันชื่อวิสกี้
เนียนด้วยนะ
ๆรองเท้าเก่าๆครับรองเท้าเก่าๆครับ
บอก
เด็ก
รับรองเท้าเก่าๆไหมครับ
เขา
เด็กดอกในตำนานครับเด็กดอกใน
พี่บอลพี่บอล
มาว่า
ตำนานครับ
แลกกันครับแลกกันครับนะแลกกันฮะ
เด็กดอกในตำนานฮะเด็กดอกในตำนานโอเค
แลกกันฮะ ครับแลกกันฮะโอเค
ครับผมแลกกันฮะ <laughs> เราอยู่ด้วยกันเฮ้ย
แล้วก็ปาใส่หน้าแม่งเลยนี่
ตำรวจอยู่ไหนตำรวจอยู่ไหนตำรวจอยู่ไหน
ตำรวจตำรวจคนนี้ป่ะที่เข้าในห้องเนี่ย
นะครับ
no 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 no
นี่ครับเป็นไงครับ
เดี๋ยวกูเห็นนะ
เดี๋ยว ใครเป็นตำรวจวะ
นี่ครับสัมภาระเอาไหมครับ
แอบ
โอ้ยติด
ประตูกลางประตูกลาง
ประตูติด ประตูติด
สวัสดีครับ
อุ้ยประตูกลางประตูกลางดึงมาดึงมาดึงมาประตูกลางดึงมา
ประตูหนีบตู้ ประตูติดนี่เนี่ยกันโจรกันตำรวจไอ้กันโจรไงกันโจรไง
มา ต่อกันเลย
กันโจรกันโจรกันโจร
ออกมาออกมาออกมา
เฮ้ยอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนกันอยู่ไหนกัน อยู่ไหนกัน
กันโจร
นี่เอาเก้าอี้ปิดด้วยเก้าอี้
เฮ้ยทำอะไรเนี่ย ใคร ด้วย
โอ้โห
เฮ้ยใคร
อุ้ย
เฮ้ยใคร
ปิดไฟ
โจรปิดไฟโจรปิดไฟ
เป็นไฟ ใครเป็นไฟโอ้โหชัดเลย
โจรปิดไฟ
เปล่าตำรวจปิดไฟไปตำรวจปิดไฟ
เสื้อเขียว เสื้อเขียวเสื้อเขียว เสื้อเขียว
เฮ้ยมึงเอาเหรอ
เออนี่มันตำรวจนี่หว่าวิกเตอร์เป็นตำรวจนี่หว่า
เออคุ้มกันคุ้มกัน
ใครเป็นโจรวะ
คุ้มกัน
คือมันไม่มีเวลาจำกัดนะครับเอาง่ายๆคือต้องหาโจรให้เจออะและโจรมันก็แบบใช้เวลาเท่าไหร่ก็ได้อะที่จะฆ่าคนให้หมด
เฮ้ยกูไม่ไว้ใจเฮียนี้ว่ะ
ไม่ไว้คือไม่ไว้ใจสักคนนะครับตอนเนี้ย
ใจ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโจรเฮ้ยโจรไงฆาตกร
นั่นไง
เฮ้ยมึง
ฆาตกร
ยิงมัน
กู
ไอ้เหี้ยเดลต้าเดลต้า
เย้
ชนะชนะเว้ย
เป็นไง
เย้
ได้วิน
ฆาตกรอยู่กับเรามาตลอดอ่ะ
โอ้โห
เออแม่งโคตรเนียนอะฆาตกรมันแบบเนียนมากอะ
อยู่กับเรามาตลอดอ่ะ
กูไม่เข้าใจมึงว่ากูเป็นทำไมอีกครั้งหนึ่งกูเป็น5 รอบเลยเฮีย
อ๋อนะครับ เฮ้ยเฮ้ยเมื่อกี้เห็นใครถือมีดเฮ้ยปิดไฟทำไมเปิดไฟเปิดไฟ
อู้อย่าปิดอย่าปิด คนปิดไฟแม่งมักจะเป็นว่ะ
กูพูดใจกัน บอลอยู่ไหนบอล
เนี่ยไอเนี่ย
คนปิดไฟแม่งมักจะเป็นว่ะ
โซล่าโซล่านี่แม่งน่ากลัวไอสัตว์ระวังด้วยใครมันคือโซล่า
เฮ้ยอย่าไม่ต้องเข้ามาเลยไม่ต้องเข้ามาเลย
อย่าเข้ามานะเว้ยอย่าเข้ามานะเว้ยกูมีรอง
กลัวแล้วกูกลัวแล้วไม่ต้องเข้ามา
อย่าเข้ามานะเว้ยกูมีรองเท้านะเว้ย
รองเท้าอย่าเข้ามาเลยกูกลัว
ใครอะ
เฮ้ยเอาเด็กดอกมากันไหมพี่
อุ้ยไอ้เหี้ย
ไม่
แล้วเขาเกิดเหตุการณ์อะไร
ช่วยกูด้วยช่วยกูด้วยไม่
ไปดู
ช่วยกูด้วย
เอาออกไม่ได้ด้วยทางนี้ก็ได้
เฮ้ยมีด
ไม่ช่วยกูด้วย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 
ว่ามา
เอ็กซเรย์เอ็กซเรย์เป็น murder
ตำรวจช่วยกูด้วยตำรวจ
โหเสียง
ตำรวจช่วยกูด้วยไปตำรวจตำรวจนอตำรวจนอ
อยู่ไหนวะ
ไอ้
เฮ้ยใครเป็นไอ้นี่วะ
เฮ้ยตำรวจก็ไม่ควรเปิดเผยตัวนะเว้ยแบบเออแบบให้ murder มันกำลังไล่แทงแล้วปุ้งหน้ามันให้เลย
นายูนายู
เฮ้ยเฮ้ย murder มันชื่อ
You're not the man I thought you were.
โดนเปล่าวะ
ไม่โดนไม่โดนนั่นไง
เฮ้ยจิบไปจิบไปจิบไป จิบไปเฮ้ยจิบไปจิบไปไม่โดนอีกแล้วเฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยว
เอาละเว้ยเอาละเว้ย แม่งเวียนหัวมากตอนนี้โอ้โห
จะปุ๊บ
เออ เหลือคนเดียวเหลือคนเดียว
ปืนแม่งยิงยากว่ะ ไอ้มีห้องโถงมีห้องโถง
ยังไง
ยังไงโจรกับตำรวจยังไง
โอ้ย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 
ว้า
นายูนายู
โคตรแม่นว่ะ
แองโกแองโหดว่ะ
อุตส่าห์รอดตั้งหลายตาแล้วโอ้โห
เดี๋ยว
มา อือหือ
เราเนียน หาย ใคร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 เฮ้ยนั่นไงเจอแล้วเจอแล้วจัง <laughs>
อุ้ยติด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  ใครเป็น murder ครับยอมรับมาซะดีๆ
murder อยู่ชั้นบน เอ๊ะ แต่ไม่บอกว่าเป็นใครแต่
ไม่ได้
murder อยู่ชั้นบน
ยอมรับมาซะดีๆ murder อะยอมรับมาซะดีๆเอ้ย
เดี๋ยวเราซะดีๆ
เลโมโนนี่ใคร
เพศเขาเป็น
บอลมึงชื่อเอ็กซเรย์
เฮ้ย
อะไรอะไรอะไร
ป่ะบอล
ไม่ใช่กูชื่อกูชื่อเอ็กซเรย์กูชื่อเอ็กซเรย์
อยากได้เปล่า เฮ้ยไอ้นี่น่าสงสัย
มึง ปลอดภัยปะเนี่ยมึงปลอดภัยปะเนี่ย
ไอ้เหี้ยอยู่ด้วยกัน3คนนี่มันยังไงยังไงอยู่นะ เฮ้ยใจเย็นดิป้าป้าอย่าเข้ามาใกล้เขาดิ
ไว้ใจกูได้บอลไว้ใจกูได้
ลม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 มาก
บอลไว้ใจกูได้บอลกูไม่เคยโกหกมึงบอล
เคอร่าก็น่ากลัวนะ
เข้าไปในห้องเลยพี่บอลเชื่อผม
มึงก็รู้นี่กู มึงก็รู้นี่กูกับมึงเคยมีอะไรกัน
ไม่ใช่ละ
ป้าป้านี่แบบ ไม่ใช่ป้าป้าอยู่กับป้าป้าแล้วรอบเลยป้าป้ามีปืน
เฮ้ยบอลช่วยกูด้วย
เคอร่านี่มันน่ากลัวนะรู้สึกเคอร่ากับไอ้เสื้อเขียวเมื่อกี้
เสื้อเขียวผมเองพี่
เนี่ยไอ้เสื้อเขียวเนี่ยที่อยู่ในตู้เนี่ย
กูไม่ไว้ใจหรอ
ใครวะโรมิโอโรมิโอ
เฮ้ยมันอยู่ด้วยกัน4คนเนี่ยมันต้องมีคนหนึ่งเป็นตำรวจคนหนึ่งเป็นโจรเดี๋ยในเนี้ย
ใครวะ
เอาแล้วเอาแล้ว
ใครวะใครวะ
คิดละคิดละคิดหาละ
เครียดเครียดตอนนี้เครียดอยู่เนี่ย
เฮ้ย
กูไม่อยู่แล้วกูไม่อยู่แล้วกูไปแล้ว
พี่บอลเดี๋ยวนานเกินผมว่าเดี๋ยวผมใบ้ให้ดีกว่าว่าคนนั้นเขาเป็นใครเขาเป็นผู้หญิง
ไป
จริงเด็ ป้าป้าหรือเปล่าวะ
นั่นไงเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยเคียร่านี่หว่าไอ้สัตว์เคียร่า
เห็นไหมเดี๋ยวไปเดี๋ยวไป
โอ้เย่
เคียร่าเป็น
โอ้เย่
จะไปเขาทำไม
บราโวบราโว
<laughs> เคียร่าเป็นว่ะ
เนียนอยู่แล้ว
ใครเป็นวะทีนี้มึงเอ้ย
รับประกันครับว่าไม่ใช่ผม
จริงเหรอ
มั้ง อย่าไว้ใจทางอย่าวางใจคน
ใครปิดไฟวะ
ใครปิดไฟวะแม่ง
มือบอลจริงๆเลย
เฮ้ย นิสัยไม่ดีจริงๆเลย
โอ้ย
แม่ง ใครเป็นวะอย่าให้รู้นะเว้ย
เราเอาอีกแล้ว
ไม่ไว้ใจวะกูไม่ไว้ใจวะ
แหลก แหลกที่เน็ต
บอลมึงคนไหนวะบอลคนไหนคนไหน
กู อัลฟาอัลฟา
อยู่ตรงนี้ปลอดภัยเว้ยไอ้เหี้ยติด
เออ
แม่งมีคาร่าสองคนมันมีคาร่าชมพูกับคาร่าฟ้า
กูไว้ใจมึงได้ก่อนเลยบอล
โอ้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 ยโอ้ย โอ้ย
หนูรอยตีนนี่แม่งเต็มพื้นเลย
ไอเสื้อเขียวนี่น่ากลัว
เฮ้ย
ใครมันวิ่งมาหาเราวะ
ใครอะ
เฮ้ยไม่เอาไม่เอา เฮ้ยไอ้นี่อะไรใครปิดไฟใครปิดไฟ
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย no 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 กูเจอแล้วไหนไอ้สัตว์ไหนคนจะแซงกูไอ้เหี้ย
เราเรียน
มาให้กูยิงมา
ใครวะ ไปแหละ
กูจำตัวได้กูจำตัวได้ กูจำตัวได้ดีมึงไม่ใช่มึงแน่ชนเทนโดไม่ใช่มึงกูจำได้
ใครเป็นวะ
มันลงไปข้างล่างฮะกูบอกไว้คำหนึ่ง
เจ้าก็เลย
โอ้ยโอ้ยโดนโดน
ใครตาย เฮ้ยอย่ายิงผม
ผมตาย
ผมเอง
มึงเองเหรออยู่นิ่งๆดิ
เฮ้ยไม่โดนว่ะ
เนี่ยยังอยู่นิ่งๆให้เลย
มีสมมติเริ่มคิดว่ะ ลูกโม่บ้านไทยเฮีย
ใครมันยิงอะไรต้มตั้มต้มตั้มมาน่ากลัวชิบหายเลย
เฮ้ย คิวอะไรเนี่ยเฮ้ย
เฮ้ยน้ำมืดน้ำมืด
บอกแล้วว่าไม่เป็น
เฮ้ยเมื่อกี้กูบอกไว้เลยนะ
ใครเป็นวะ
ชื่อชมพูอ่ะไม่ชมพูก็ม่วงเป็น
ชมพูหรือชมพูหรือม่วงนี่กูกลัวเนี่ย
ชมพูไม่ก็ม่วงเพราะเมื่อกี้กูยิงชมพูตายผม
ผมจำได้ว่าไอ้คนที่มันแทงผมมันออกชมพูชมพูอะ
อยู่ในห้องอยู่ในห้อง
จำชื่อไม่ได้ชื่ออะไร
กูรู้ละใคร กูรู้ละใคร
ใครอะ ใครอะ
เฮ้ย
เอาว่าเป็น
ไอ้เหี้ยไม่มีปืน
บอลได้บอล
พี่บอส
มึงทำให้กูฆ่าผู้บริสุทธิ์
สู้
ใครชื่อแทงโก้วะ เหลือคนสุดท้ายอะนะ ไม่กลัวเหรอ
ไว้
เข้าตามมันไปไว้พี่
อย่าตามมันไปพี่ถ้าเกิดสบู่ตกพี่มีหวังอ่ะโดนเด้าตูด
มูโต
ทำไมของมึง
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
เฮ้ย
มาแล้วมาแล้วมาแล้วโอ้โหโดดโดดโดด
พี่บอลอย่าอุ้ยปิดไฟด้วย
ไปด้วยปิดไฟด้วย ลงห้องด้วยโอ้โหไม่ทันแล้ว
เฮ้ ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตายตายพี่บอลตายพี่บอลตาย โอ้พี่บอลตาย
พี่บอลบอก พี่บอลบอกกูมีวิชานินจา
กูสามารถหา
พี่ระวัง
ใครวะ
ตัวได้
พี่ระวังพี่
ใครมันมีวิชานินจา นิสัยไม่ดีเลย
พี่บอลนั่นแหละพี่อย่าด่าคนอื่นดิ
หลังเข้าเปล่าดูดิเอ้ยไม่มี
ใกล้เข้ามาขึ้นทุกที
เรา stay อยู่ตรงนี้เว้ยพี่บอล stay อยู่ตรงนี้
มันใกล้เข้ามาทุกทีทุกที คำว่าโจร มันอยู่ตรงหน้า
ยิงเลยยิงเลยยิงเลย
เฮียแม่งเห็นตลอดเวลาเลย
แม่นแม่นหน่อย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 อุ้ยไม่แม่นเลย
ลงห้อง shortcut ไปแล้ว
และแล้ว โนบอลก็วิ่งเข้าปิด
ปิดไฟไม่ได้ด้วยเฮีย
เอ็ด
เจ๋ว้า
เอาเลยพี่เอาเลยพี่เอาเลยเอาเลย
พี่บอลโหดพี่บอลโหดมาก
โอ้ย ฮ่าฮ่า มา
เดี๋ยวเดี๋ยว มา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 เดี๋ยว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 
บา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 
ดังเลยจัดตุ๊ด
โดนด่า
อย่าให้กูรู้